สวัสดีค่ะ สูตรหวยลาวนะคะ งวดวันที่ 14 เดือนมกราคม 2564 นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นสูตร 3 ตัวตรงนะคะ 3 ตัวตรงปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ สถิติย้อนหลังของสูตรนะคะ ก็ทั้งหมด 3 งวด สำหรับสูตรนะคะในรอบนี้จะเป็นสูตรหลักพันนะคะ คูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 และบวกด้วย 3 คงที่ ต่อมานะคะจะเป็นสูตรที่ 2 นะ หลักพันคูณด้วย 2 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 4 นะคะ หลักหน่วยและบวกด้วย 7 คงที่ สูตรที่ 3 จะเป็นหลักพันบวกด้วยหลักร้อยบวกด้วยหลักหน่วยนะคะ และบวกด้วย 6 คงที่ เริ่มคำนวณนะคะ ตั้งแต่งวดแรกจะเป็นวันที่ 30 เดือนธันวาคม 63 นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณนะคะ ย้อนหลังไปพร้อมกันนะคะ สำหรับวันที่ 30 นะคะ งวดแรก สูตรหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือเลข 4 นะคะ 4 2 8 นะคะ บวกด้วยนะคะ บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยจะเป็น 3 นะ 3 2 เป็น 6 นะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 หลัก 10 ก็คือเลข 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 นะคะ บวกด้วย 3 คงที่ 8 บวก 6 เป็น 14 นะคะ ตัวหลังก็คือเลข 4 นะ 4 บวก 3 เป็น 7 นะคะ ต่อมาสูตรที่ 2 หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือ 4 4 2 8 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 4 นะคะ หลักร้อยเป็น 3 4 3 12 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 2 บวกด้วยหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข 1 และตามด้วย 7 คงที่ 8 บวก 2 เป็น 10 ได้ 0 นะคะ 7 บวก 1 เท่ากับ 8 ต่อมาสูตรที่ 3 นะคะ หลักพัน หลักพันก็คือเลข 4 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น 3 หลักหน่วยเป็น 1 และบวกด้วย 6 คงที่ 4 บวก 3 เป็น 7 นะคะ 7 บวก 1 เป็น 8 8 บวก 6 เท่ากับ 14 ตัวหลังก็คือเลข 4 สำหรับงวดแรกนะคะ วันที่ 30 ธันวาคมนะคะ คำนวณออกมาจะเป็น 784 นะคะ 784 สำหรับผลนะคะ วันที่ 4 นะ 4 มกราคมนะคะ 64 งวดแรก ผลที่ออก 3 ตัวนะคะ 784 นะคะ 3 ตัวมาครบตรงตัวเลยนะคะ ต่อมามาดูงวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 วันที่ 4 เดือนมกราคมนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือ 7 7 2 14 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 4 บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยก็คือ 7 7 2 14 เหมือนเดิมนะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 นะคะ หลัก 10 เป็น 8 8 3 24 ได้ 4 อีกแล้วนะคะ แล้วก็บวกด้วย 3 คงที่ 4 3 ตัวเพื่อนๆสามารถคูณ 3 ได้เลยนะคะ 4 3 12 2 บวก 3 เป็น 5 ต่อมานะคะ สูตรที่ 2 นะ หลักพันคูณด้วย 2 7 2 14 บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 4 หลักร้อยเป็น 7 นะคะ 7 4 28 บวกด้วยหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข 4 และตามด้วย 7 คงที่ 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ 8 2 16 6 บวก 7 เท่ากับ 13 ต่อมานะคะ หลักพัน หลักพันก็คือเลข 7 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยเป็น 7 เหมือนเดิม หลักหน่วยก็คือเลข 4 และบวกด้วย 6 คงที่ 7 บวก 7 เป็น 14 4 บวก 4 เป็น 8 นะคะ 8 บวก 6 เท่ากับ 14 3 ตัวนะคะของงวดที่ 2 วันที่ 4 มกรานะคะคำนวณออกมาได้เป็น 5 3 4 นะคะ ผลที่ออกในรอบของวันที่ 7 เดือนมกรานะคะ ตัวเลขนะคะก็จะเป็น 5 3 4 นะคะ 3 ตัวท้าย 3 ตัวนะคะ มาครบตรงตัวเลยนะคะ ก็มาต่อกันงวดที่ 3 นะคะ งวดที่ 3 วันที่ 7 เดือนมกราคมนะคะ สูตรแรกนะ หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือเลข 5 นะคะ 5 2 10 ตัวหลังก็คือเลข 0 บวกด้วยนะคะ หลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 5 เหมือนเดิม 5 2 10 ได้ 0 นะคะ ได้ 0 เหมือนเดิมเลย บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 นะคะ หลัก 10 ก็คือ 3 3 3 9 และบวกด้วย 3 คงที่ 9 บวก 3 นะคะ ได้ 12 นะ ตัวท้ายก็คือเลข 2 นะคะ ต่อมาหลักพันคูณด้วย 2 5 2 10 ได้ 0 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 4 นะคะ หลักร้อยก็คือ 5 5 4 20 ได้ 0 เหมือนเดิม บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 4 นะคะ และบวกด้วย 7 คงที่ 7 บวก 4 เป็น 11 ได้ 1 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันก็คือเลข 5 บวกด้วยหลักร้อยนะคะ หลักร้อยก็คือเลข 5 หลักหน่วยเป็น 4 นะคะ และบวกด้วย 6 คงที่ 5 บวก 5 เป็น 10 ได้ 0 นะคะ 6 บวก 4 บวก 6 เท่ากับ 10 ได้ 0 ตัวหลักเหมือนเดิม สำหรับในรอบวันที่ 7 มกรานะคะ งวดที่ 3 ตัวเลขคำนวณ 3 ตัวนะคะ 210 สำหรับผลที่ออกของวันที่ 11 เดือนมกราที่ผ่านมานะคะ ตัวเลข 3 ตัว 210 3 ตัวมาครบตรงตัวเหมือนเดิมนะคะ ตรงตำแหน่งเหมือนเดิม ต่อมานะคะจะเป็นงวดของวันที่ 11 คำนวณผลลุ้นในงวดของวันที่ 14 มกรานะคะ ก็คือวันพฤหัสนี้นะคะ มาดูสูตรแรกนะคะ สูตรแรกหลักพันคูณด้วย 2 หลักพันก็คือเลข 2 นะ 2 2 4 นะคะ ตัวแรกได้เป็นเลข 4 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 2 หลักร้อยเป็น 2 เหมือนเดิม 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 หลัก 10 เป็น 1 คูณ 3 ได้ 3 บวกด้วย 3 คงที่ 3 บวก 3 เป็น 6 นะคะ 6 บวก 4 เป็น 10 10 บวก 4 เท่ากับ 14 ได้ 4 ต่อมาสูตรที่ 2 นะคะ หลักพันคูณด้วย 2 หลักพันเป็น 2 2 คูณ 2 ได้ 4 บวกด้วยหลักร้อยคูณด้วย 4 หลักร้อยก็คือเลข 2 4 2 8 นะคะ ตัวที่ 2 ได้เลข 8 นะ บวกด้วยหลักหน่วย หลักหน่วยก็คือเลข 0 นะคะ และบวกด้วย 7 คงที่ 4 บวก 8 เป็น 12 นะคะ 2 บวก 7 เท่ากับ 9 ต่อมาสูตรที่ 3 นะคะ หลักพัน หลักพันก็คือเลข 2 บวกด้วยนะคะ หลักร้อย หลักร้อยเป็น 2 นะคะ หลักหน่วยเท่ากับ 0 และบวกด้วย 6 คงที่ 2 บวก 2 เป็น 4 นะคะ 4 บวก 6 เป็น 10 ได้ 0 สำหรับในรอบนี้นะคะ ตัวเลข 3 ตัวที่แอดมินคำนวณได้นะคะ จะเป็น 490 ปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ ตามตัวเลย ในรอบนี้นะคะ 2 ตัวแยกออกมานะคะ จะได้เป็น 49 40 นะคะ แล้วก็ 90 นะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลัง ยังไงก็ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ตั้งแต่งวดแรกนะ งวดแรกนะคะ ตรงตัวเลย 784 นะคะ ตรงตัวนะ งวดที่ 2 นะคะ งวดที่ 2 ก็จะเป็น 534 นะคะ ตรงตัวเหมือนเดิม ต่อมางวดที่ 3 งวดที่ 3 ก็ยังตรงตำแหน่งอยู่นะคะ จะเป็น 210 นะ ในงวดนี้แอดมินก็เลยฟันธง ไม่ได้ฟันธงดีกว่าเนาะ ไม่ฟันธงนะคะ แต่ก็ปักหลักให้เพื่อนๆนะคะ เหมือน 3 งวดที่ผ่านมานะคะ ก็จะเป็น 490 นะคะ ชุดเดียวเลยนะคะ 2 ตัวที่แยกออกมาจะเป็น 3 ชุดเนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขนะคะ ก็ฝากพิจารณาด้วยนะคะเนาะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขเนาะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ